เอาเลยสิ่งประดิษฐ์ที่น่ารักของฉันมาทำลายวันหยุดโง่ๆนี่กันเถอะ
ฉันขอบอกเลยเคที่นี่เป็นโกโก้ร้อนที่ดีที่สุดเลย
ฮะ ฮ่า <laughs> โทษทีแต่ฉันว่าขนมของเธอมันหวานเกินไปนะ
หยุดเดี๋ยวนี้เลยนะวิกกี้
เฮ้ย ชอบทำลายความสนุกของฉันอยู่เรื่อยอ่าฮะ
ไงแทร็กโก้นายเป็นอะไรไหม
จอนนี่ วิกกี้สร้างปีศาจโคลนแบทไฟขึ้นมาช่วยป่วนวันคริสต์มาสนะ
มาป่วนวันดีๆแบบนี้เนี่ยนะฉันไม่ยอมหรอกหอ หอ
ไงจอนนี่
เพื่อนวิกกี้กำลังจะมาป่วนวันคริสต์มาสแล้ว
อะไรนะ
ฮะ
ไม่ต้องห่วงตอนนี้เราจัดการเอง
นี่เด็กจอมวายร้ายนั่นเป็นอะไรเนี่ยนี่มันแย่มากเลยอ่ะ
แหม
ฮะ
มีแค่นายที่คิดงั้นแหละฉันว่ามันดูสมบูรณ์แบบเลยตั้งหากเจ้าลูกแมว
เราไม่ยอมให้เธอหรือแฝดปีศาจของฉันมาป่วนคริสต์มาสหรอกนะ
เฮ้อน่าเบื่อชะมัด
อ้า อ้า โอ้นี่มันแย่กว่าที่คิดอีกฮะ มันมีเยอะเกินไปอ่ะ
นี่มาแบ่งงานกันเถอะ นายไปจัดการโคลน ส่วนฉันจัดการวิกกี้
หา <laughs>
หอ ว้า
อ้า อ้า อ้า
หืม อืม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  อ้า
แทร็กโคพวกเขาทำอะไรนายน่ะ
พวกเขาจับฉันให้ช่วยพวกเขา
อ๋อ
แต่ฉันไม่ทำเพราะเขาเลยให้ฉันติดอยู่ตรงนี้
นั่นสำหรับที่มาป่วนวันคริสต์มาส ฮะ
เราไม่ยอมให้เธอทำหรอกนะวิกกี้
ฮะสุขสันต์วันคริสต์มาสแอนิมาขี้แพ้
โอ้ไม่นะทำยังไงดี
ฉันว่าเธอต้องเร็วกว่านี้จะได้ไปจับวิกกี้ได้แบทฟลาย
ไงแบทฟลายทุกอย่างโอเคไหม
ตอนนี้ฉันอยากให้นายช่วยจะได้จัดการวิกกี้และพวกโคลน
จัดให้เลยเปิดโหมดเพิ่มพลัง
นี่แหละ
อยากโดนอีกเหรอนกน้อย
วู้ฮู้
เฮ้
เร็วเข้าแบทฟลาย เราถ่วงนานกว่านี้ไม่ได้แล้วนะ
เย้
ย่า
วู้ฮู้
โอ้ย
โปเชเลย
ว้า
ว้า
อะ
โคลนของฉันโคลนแสนสวยของฉัน พวกแกต้องชดใช้พวกขี้แพ้
ยอมรับความพ่ายแพ้ซะเถอะวิกกี้เธอเหลือคนเดียวแล้ว
<laughs> คิดว่าฉันคนนี้ไม่มีแผน B หรือไง
อะไรนะ
ฮู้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 เด็กคนนี้ชั่วร้ายจริงๆ ฉันบอกว่าชั่วร้าย
ปล่อยฉันออกไปนะพวกอนิมาโง่เง่า
ฉันว่าอยู่ในคุกสักพักจะสอนให้เธอสำนึกไม่ไปขโมยไอศครีมของเคที่อีกนะวิกกี้
เฮ้ย เฮ้ยฉันจะต้องออกไปจากที่นี่ และฉันรู้ว่าฉันจะต้องทำยังไง โอ๊ยท้องของฉัน
หา วิกกี้เธอเป็นอะไรไหม
ฉันปวดท้องมากเลยนายต้องพาฉันไปโรงพยาบาลนะ
โอ้ ฉันว่าเธอคงกินไอศครีมเยอะไปแล้วล่ะ มาเถอะฉันพาไปเอง
เสร็จฉันละ
เธอหลอกฉันนี่
ไม่อยากเชื่อว่านายจะหลงเชื่อด้วยนี่มันมุกเก่ากึกมากเลยนะ bye bye อนิมาโง่เง่า
โอ้ไม่เธอจะหนีไปแล้วอ่ะ ฉันต้องโทรหาจอห์นนี่ให้ช่วยแล้ว
bye
ฮัลโหลไทเกียมีอะไรเหรอ
จอห์นนี่ฉันต้องการให้ช่วย
ฮะ
วิกกี้หลอกฉันเพื่อหนีออกไปจากคุกและตอนนี้ฉันติดอยู่ในคุกแทนน่ะ
ฮะ โอ้ตายเรื่องใหญ่ละแต่ไม่ต้องห่วงนะทีมช่วยเหลือกำลังไป
สวัสดีจอห์นนี่
สวัสดีจอนนี่
แทร็กก็ได้แบทฟลายวิกกี้หนีออกไปจากคุกและไทเกียต้องการความช่วยเหลือพวกเธอต้องไปที่นั่นโดยด่วน
ได้เลยไปกันแทร็กโก้
ไปกัน
เอาล่ะแทร็กโก้ฉันจะไปหาวิกกี้ส่วนนายไปช่วยไทเกียออกมาโอเคไหม
น่าสนุกดีนี่นะ
แทร็กโคไดดีใจที่นายมานะ
<laughs> ตำรวจถูกจับได้แล้วสินะ อย่าเป็นงี้สิ <laughs> แค่ล้อเล่นนิดหน่อยเอง แล้วตอนนี้เราจะพานายออกมา
ระบบมันจำไว้แค่หน้าฉันน่ะแทร็กโคได
อ่าฮะงั้นลองแบบนี้ เหมือนจะไม่มีทางอื่นแล้วล่ะนะ
นายจะทำอะไรนะ นายกินประตูจริงๆเหรอ
<laughs> ก็แค่เล็กอะนะแล้ววันนี้ยังไม่ได้กินข้าวเช้าเลยด้วยอ่ะ
ยังไงก็เถอะไปจับวิกกี้กัน
ใช่ไปหาแบ็คฟลายกัน
มาเร็ว พวกนั้นอยู่ไหนนะ
ดูสิ
ดูเหมือนวิกกี้จะได้ปืนคืนมาแล้วล่ะ
เร่งเครื่องกันหน่อยพี่เสือเราต้องไปช่วยแบทฟลาย
อย่ามายุ่งกับฉันนะ
ไม่เอาน่าวิกกี้หยุดเถอะก่อนที่จะมีคนบาดเจ็บ
ไม่มีทาง
ก็ได้งั้นมาจบกันเลย
เธอทำอะไรนะ ฉันไม่ให้มันจบแบบนี้หรอกนะ
เธอยิงฉัน ฉันกำลังจะตกแล้ว
bye bye แอนิมาขี้แพ้
แบทฟลายเธอเป็นอะไรไหม
ฉันไม่เป็นไรแต่ฉันคงตามวิกกี้ไม่ทันแล้ว
เราจะทำยังไงดี
ถ้าเธอบินต่ำๆฉันว่าฉันยังจับเธอได้นะ แต่ฉันต้องขอตัวช่วยนิดหน่อย
ไทเกียร์พวกเขาช่วยนายออกมาได้ยังอะ
ได้แล้วจอห์นนี่แต่วิกกี้หนีไปแล้วและฉันเป็นคนเดียวที่จะตามจับเธอได้ ฉันต้องการพลังเพิ่ม
ใช่ จัดไปถึงเวลาเพิ่มพลังแล้ว
ล้อปีศาจและเทอร์โบ นี่แหละที่ฉันต้องการ ทรัคโคไดพาแบทฟลายกลับไปที่ฐานจะได้ให้เขาซ่อมเครื่องเธอ
โอเคไทเกียร์เราจะไปทันใด
ฉันมีผู้ร้ายต้องไปจับ
เยอะโฮมาเลยฉันใกล้จะถึงฐานของฉันแล้วล่ะนะ หา ไม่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 เอาแล้วนะ
สวัสดีวิกกี้
เอานี่ไป
เธอเสร็จหรือยังถึงตาฉันละ
ไม่ นี่มันไม่ยุติธรรมเลย
เราก็กลับคุกกันได้แล้วใช่ไหมหืม <laughs>
เยี่ยมมากไทเกียร์ฉันรู้ว่าพวกนายต้องทำได้
ขอบคุณจอห์นนี่ฉันคงทำไม่ได้ถ้าไม่มีนายและทีมช่วยเหลือ
โอ้ข้อเท้าฉันต้องไปโรงพยาบาลนะ
เธอคิดว่าลูกไม้เดิมๆจะใช้ได้ผลอย่างนั้นอีกเหรอวิกกี้
เอ้ยก็ได้ฉันต้องอยู่ดีๆแทนสินะ
<laughs>
ถึงเวลาฝึก ฉันจะเป็นรถอนิมาที่แข็งแกร่งที่สุดในทีม ว้า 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 ฮึบฮึบฮึบ โอเคแทร็กโค กระโดดหุบเขาเล็กๆนี่ซะ แล้ววันนี้ก็ฝึกเสร็จแล้ว โอ้ โอ้ไม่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  โอ้ไม่เอานะ คงต้องให้ใครช่วยละ
ไงแทร็กโคไดเป็นยังไงมั่ง
ก็ดีจอนนี่ฉันกำลังฝึกในทะเลทรายแล้วก็คิดว่าทำไมเพื่อนๆไม่มาฝึกกับฉันล่ะ ฉันห้อยต่องแต่งอยู่บนหน้าผาพวกเขาน่าจะเอาฉันลงมาได้แล้วเราจะได้สนุกกันไง
แทร็กโกนายกำลังมีปัญหาใช่ไหม
<laughs> ฉันเหรอมีปัญหา ในบ้านหรือเปล่าอ่ะ
โอเคเดี๋ยวฉันเรียกเพื่อนๆให้
ไงจอนนี่
ไงจอนนี่
วิลเลเฟนบิลดูเซอร์แทร็กโคไดอยู่ที่ทะเลทรายเส้นของฉันบอกว่าเขากำลังมีปัญหาอยู่
แน่นอน
กำลังไปจอนนี่
มาเร็ว
เออ อ่า ฮึบ เออ
โอ
ฮ่าฮ่าโอ้
้ นายเห็นเขาไหมบิล
เฮ้ อืม
เหรอ เหรอ ว้าว
ฮ่าฮ่าตลกมากเลยอ่ะ
แทร็กโค
ฉันจะออกไปเองเมื่อไหร่ก็ได้นะฉันแค่ยืดกล้าม แน่นอนนายทำได้
มาเถอะบิลโดเซอร์ ไปเอาเขา ลงมากัน
รู้ไหมฉันไม่ต้องการให้นายช่วย กึก กึก ไม่เอานะ
นายจะตกนะแทร็กโคได
มาเถอะวิลเฟนไปรอรับเขาข้างล่างเผื่อเขาตกจริง เอาละ <laughs> ฉันทำได้ <laughs> คราวนี้ข้าจะขำอีกละเพื่อน เพื่อน
ช่วยด้วย
ช่วยด้วย ช่วยด้วย บิลโดเซอร์วิลเลฟเฟนพวกนายอยู่ไหน
แทร็กโคใต้หินเนี่ย
นายต้องช่วยเราออกมานะ อะไร พวกนายไปอยู่ตรงนั้นได้ไงอ่ะ ถามจริง อ๋อ ฉันรู้ละ ฉันเป็นคนทำ โอเค โอเค นั่นเป็นทางเดียวแล้วล่ะ ฉันแค่ต้องการพลัง จอนนี่ นายได้ยินฉันไหม
แทร็กโคไดนายเป็นอะไรไหม
เบโดซ่ากับเวเลฟเฟนแย่แล้วอ่ะ ฉันพยายามจะออกมาด้วยตัวเองแต่ไปทำให้พวกเขาอยู่ในอันตรายแทนอ่ะ ฉันต้องการพลังเพื่อลงไปช่วยพวกเขาอ่ะ
ไม่มีเวลาแล้วแทร็กโคไดเตรียมตัวเลย
มาลุยกันเลย เฮ้ย อ่าฮะ ฉันมาแล้วเพื่อน วิเลเฟนบิโดเซอร์นายเป็นไรไหม เราไม่เป็นไรแทร็กโคแต่เราขยับไม่ได้
มันไม่ได้จะเร่งนะแต่ฉันกลัวที่แคบนิดนึงอ่ะ
ไม่ต้องห่วงฉันรู้ว่าต้องทำยังไง
นายทำได้แทร็กโคได
นายช่วยเราไว้ จากปัญหาที่นายก่อเองแต่นายก็ช่วยเราไว้ ฉันขอโทษเพื่อน ถ้าฉันไม่อดดีเกินไปคงไม่ทำให้พวกนายเป็นอันตราย ไม่เป็นไรเพื่อน เราก็ขอโทษ
เราไม่ควรหัวเราะเยาะนายอ่ะ
ฉันแค่อยากเป็นรถอนิมาที่เจ๋งที่สุดในโลกอ่ะแต่ฉันทำมันคนเดียวไม่ได้ ไม่เป็นไรแทร็กโค นายก็แค่ขอให้ช่วยเมื่อต้องการให้ช่วย
และนายก็ช่วยเพื่อนเมื่อพวกเขาต้องการนาย นี่ก็ทำให้นายเป็นรถอนิมาที่เจ๋งที่สุดแล้วล่ะ
<laughs> ถูกของนาย ฉันมันรถอนิมาที่เจ๋งที่สุดเลย
เรียบร้อย แต่ต้องทำให้แน่ใจว่าไม่มีใครติดอยู่ในซีเมนต์ หัวนั่นมันอะไรนะ ว้าว ว้า
ใช่แล้วหุ่นยนต์ไดโนเสาร์ของฉันจัดการทำลายล้างสวยๆมาให้แม่หน่อย <laughs>
จอนนี่ ไงบ๊อบ มีไดโนเสาร์อยู่ที่นี่ มาช่วยหน่อย บ๊อบ นายยังอยู่ไหมบ๊อบ
ไงจอนนี่
บิลดูเซอร์ ไทเกีย มีไดโนเสาร์กำลังป่วนอยู่ที่ไซต์ก่อสร้าง และบ๊อบติดอยู่กับมัน
ไม่ต้องห่วงจอนนี่ ฉันจะไปเดี๋ยวนี้ล่ะ
ฮะ
หยุดตรงนั้นแหละเจ้าฟอสซิลบ้า
ฮะ แล้วเราควรทำไงอ่ะ
วิ่ง
อ้า หืม ฮะ อย่ามาไล่ฉันสิบิลโดเซอร์ดูน่าอร่อยกว่าอีกอ่ะ อ้า
ไทเกียร์หลบไป นี่ โอเช
ทำดีมากบิลโดเซอร์
อ้า หืม
ไม่เร็วขนาดนั้นหรอกอนิมาโง่เง่า
วิกกี้ เธอเป็นคนอยู่เบื้องหลังเองเหรอ
<laughs> แน่นอนสิ มีสุดยอดจอมวายร้ายคนไหนอีกในเมืองทึมๆนี่อีกเหรอ ตอนนี้ก็อยากได้จูบจากไดโนเสาร์ไหม
เพ่นกันก่อนไหม
นายรู้ใจฉันจริงๆ
บิลดูเซอร์ระวัง นายจะโดนซีเมนต์นะ
ขอบใจบ๊อบเกือบไปแล้ว เดี๋ยว ฉันนึกออกละ
ไงบิลลี่เป็นยังไงบ้าง
จอนนี่ฉันรู้แล้วว่าจะหยุดไดโนเสาร์ยังไงแต่ต้องการให้นายช่วย
จัดไปได้เวลาเพิ่มพลัง
ไทเกียร์ทำตามที่ฉันบอก
พวกแกมีแผนอะไรกัน
ทางนี้เจ้าไดโนเสาร์ขี้เกียจ
จับแอนิมาวัวนั่นเดี๋ยวนี้
ไทเกียร์ตอนนี้ละ
เอาแล้วนะ
นายพลาดแล้วแอนิมาโง่เง่า
เธอแน่ใจเหรอ
ว้า ว้า ไม่
เจ๋งมากเลยเพื่อน
พวกนายต้องชดใช้ทีมช่วยเหลือ ต้องชดใช้
ฉันไม่รู้ว่ารูปปั้นนั้นพูดได้ด้วยอ่ะ <laughs>
อ่า